โอ้ยอัดยิ่งเม็ดบอกง่ายเลยดิ
สิบเจ็ด
บัดนี้ก็สิแต่กี้มันคอยยอมกระสุนอยู่ เดี๋ยวนี้มันมีกระสุนแล้วก็รั่วเลยแล้วนี่
ปัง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 เลย
เออโอ้
ครับ
มั่นใจวันเต็มร้อยพู้นแหล้วว่าซั่น
งวดสิบเจ็ดน่ะ
เออ
เออพี่น้องถือเกือบครึ่งประเทศเลยครับสิบเจ็ดน้ำพร
ผีเด็กน้อยมาเข้าฝันแล้วบ่ครับ
เฉยๆมาแน่ล่ะล่ะ
เปิดเผยมาเนี่ย
เปยเปยมาแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ๋อเรานอนเราอยู่อยู่บ่แม่
เอามาพี่ว่ะ
เอาแม่หนู
ครับครับเดี๋ยว
จ้า พ่อสวัสดีจ้าพ่อสมพงษ์นะคะ
สวัสดีครับพ่อสมพงษ์
นก
พ่อสมพงษ์สวัสดีครับ
นกเขาบ่จ้า
มาตามอ๋อนกคือหลายแต่ละคุณ
โอ้ย
พี่น้องที่ก็กรงนกเต็มเลยข้างหลังกันนี้เราเลี้ยงเราเลี้ยงไว้ขายไว้ติ
เลี้ยงขายบ่ค่ะพ่อ
เลี้ยงขายต่อขาย
อืมต่อขายผม
ต่อขายอ๋อต่อเนาะ
เอาเราบอกคอยได้บ่เราบอกคอย
อุ๊ยตัวนั้นสีงามๆนั่นสีน้ำตาลสีขาว
เข้าไปใกล้ๆ
สีขาว
นก
ตัวนั้นบ่แพง
อืม
ตาถึงแต่
ผสม
อ๋อ อันนั้นเป็นผสมบ่พ่อ
ผสมกับนกมาเล
เอ้าสัมพอสีมันงาม
พันธุ์ผสมมาเล
ตาเพิ่นทั้งหมดจักโตนี่พ่อหนึ่งสองสามสี่ห้า
ขายออกไปน้ำใหญ่
อ๋อขายไปเรื่อย
คุณไหลทั้งคุณกันไหล
น้อยนี่หนาช่วงว่านเขานี่
ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ขาย
เก้า
แทบซุมื้อล่ะ
ๆอืมขายน้ำกับบ่ท่าน
แปดเก้ายี่สิบกว่าตัวละเสียสามสิบ
เป็นจังไดพ่อคือฝันแม่นฝันดีคักแท้
โอ้ยจักมันอัน
เขาเห็นว่าเขามาหลายงวดติดแล้วแมันบ่พ่อ
เขามันก็บ่ปานนั้นล่ะแน่นอนบ่ได้ดอก
จักแล้วก็เห็นมันเป๊ะมาตั้งแต่สามตัวห้าเก้าแปดเนาะจ้ะ
ก่อนก่อนนั่นอีก
นะ มาเลย
สี่ห้างวดแล้ว
มาเลย มาเลย
เอา
ก่อน YouTube สิได้เข้ามาเนี่ยก็หลายงวดแล้วแมันบ่ค่ะ
หางวด
หางวด
ห้างวด
อ่า
งวดที่หาบังหันเนาะ
งวดที่ห้าของครับ
หนึ่งเจ็ดตัวเดียวนั่นงวดที่หาบัดนี้งวดที่หกเห็นพ่อว่าเป็นผีเล็กน้อยบัดนี้ครับมาบอก
โอ้ยว่าจั่งซั้นล่ะ
งวดก่อนเป็นพี่เด็กน้อยมาบอกบ่ค่ะ
ก็ผู้เดียวนี่ล่ะผู้เก่านี่ล่ะ
อืม
อืม
อ่ะครับผม
แวะมาเล่นนำ
อืมเพิ่นแวะมาเล่นน้ำติค่ะ
อืม
คือดีแท้เพิ่นแวะมาเล่นมาให้โชคเนาะ
งวดนี้ก็ว่าสิมาอยู่บ่ทันเห็นมาอยู่
เอ้าอื้อมาที่นี่จังไดเนาะ
รออยู่
รออยู่บ่
อืม
เอาพ่อสมพงษ์ครับ พี่น้องเพิ่นกระถาเนาะนัดกันวันที่สิบว่าพ่อสมพงษ์นี่สิฝัน เด็กน้อยผีจะมาเข้าฝันพ่อมื้อนี้พ่อคือว่าบ่ทันได้ฝันบ่ทันได้บ่ครับ หรือจังใดครับ
บ่ทันมั่นใจปานใดวะ
บ่บ่ทันมั่นใจแบบใด
เอา
ย้านเว้าไปคือคือจั่งตั๋วพี่น้องตั่วมันมั่นใจคือจั่งงวดที่แล้วคือนี่
ครับบัดทีนี้ผีเด็กน้อยมาเข้าฝันแล้วบ่ครับ
เปื่อยๆมาแหน่ล่ะ
อืมเปื่อยๆมาแน่
เปยเปยมาแล้ว เอาเปยกับเปยพี่น้อง
มันนั่น
เอา
เอาจังได
เจ้าก็ว่าอยู่ไปซื้อล่ะแต่ผู้ขายเยอะเขาก็ค่างานหมอลำอยู่
อืม
เออไปเฮ็ดงานก็เลยบ่ได้เฮ็ด
บัดนี้คือหันหลังให้กันเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อน
มันร้อนเรา
อ่าโอ้ใจเย็นๆพี่น้องเอ้ย
เราฮ้อนเราฮ้อนเราฮ้อนเดี๋ยวใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็นเอาฮ้อน
หาแต่เบิ่งหมอลำเบิ่งใดหั้นนี่แหละ
โอ้หมอลำหมอลำอันใดครับเป็นเอางานงานอันใด
แก่
โอ้ว่าสิมาลำแต่วันที่แปดพู้นล่ะตักบาตรถ้าปู่เขาซุมไปนอกเขาบาไว้บนไว้หมอลำติดงานเลยมาลำให้มื้อนี้
อ๋อ
ว่าสิลำแต่เมื่อวานมื้อก่อนนี่ล่ะแต่วันที่แปดตักบาตรพ่อปู่
อืม
มันก็สิบ่ทันมั่นใจปานใดวะแต่บ่มั่นมั่นบ่มั่นแต่ว่าก็มั่นใจเจ้าของอยู่ดอก
แสดงว่าพ่อฝันแล้วเด้นี่แม่นบ่ค่ะพ่อ
มั่นใจเขาว่าสิมื้อเช้าก็ว่าสิไปซื้อดินกินไว้อยู่ดอกย้านเขาอั้นก่อนอยู่
ย่านเขาอั้นก่อนแล้วพี่น้อง
นั่นครับอันก่อน
FC ก็ย่านเพิ่นอั้นคือกัน
งวดว่างหั้นก็ซื้อไว้สองสามมื้อฮอดมื้อไปซื้ออีกเขาอั้นจ่ายครึ่งเดียวเลยบ่ซื้อซ้ำ
อืม
พ่อฝันว่าจั่งใดพ่อสิเว้าความฝันสู่ฟังได้บ่จ้ะ
โอ้ย มันความฝันมันยืดยาวอย่าไปถามหาความฝันแล้ว
บ่เอาตัวเลขเลยบ่
เอาเอาตัวไปโลด
โอ้
ตัวใดล่ะตัวมักตัว
สี่ห้า
เม็ดเดียวโคโลนี่
เม็ดเดียวหางเดียว
เม็ดเดียวหางเดียว
เป็นจังไดคือได้เป็นสี่ห้าพอเว้าให้พี่น้องถถามแทนพี่น้อง FC นะครับว่าสี่ห้านี่ได้มาแบบใดลักษณะแบบใดเป็นความฝันหรือว่าเป็นตัวเลขที่มักหรือจังใดครับ
มันก็เป็นความฝันก็บอกได้แค่นั้นล่ะ
เพิ่นบอกมาเท่านั้น
อืม
เป็นคาบคาบเคียงเคียงจังใดสี่ห้าห้าสี่นี่มันเป็นคือทรง
ว่าบ่ข่าวข่าวเที่ยงๆอะไรเจ้าของก็มักพร้อม
มักพร้อม
อืม
อืม
ไว้สิซื้อกินไว้จักพันสองพัน
โอ้
โอ้
ตัวเก่าตัวนี้ที่นี่
มาตรฐาน
ครับก็โก้ย
ซื้อถิ่มพันสองพัน
อ่า
งวดบางหันเราหาร้อย
อ่า
คูณหาร้อยงวดนี้จะพันสองพันแล้วเด้อบาท
เราไปเอาหุ่นน้ำทำ
เอ้
เราเอาเองเลย
มัน
ให้หุ้นบ่งวดนี่
มันมีหอกแล้วเด้
มันมีหอกแล้ว
อ้าว
มันมีหอกแล้วงวด
ธรรมดาที่ไหน
มีกระสุนแล้วเนาะ
มีกระสุนแล้ว
พร้อมสิยิงเลยแหล้วเว้ย
มันมันเป็นยังไงพ่ออันเลขนี่
โอ้ยฝันว่าเขา
เด็กน้อยมาบอกคือเก่านั่นบ่
เอางัวมาให้
โอ้
งัวตัวแม่งามงาม
ในความฝันน่ะ
อืม
งัวตัวเมียมาให้
เจ้าของก็เลยตีเอาสี่ห้าซื่อๆเท่านั้นล่ะ
คันตามเก่าคันว่าพ่อใหญ่สมพงษ์มักตัวใดส่วนมากสิเป็นเปอร์เซ็นต์สูงเลยเด้ครับ ตามที่พ่อเคยเว้าว่างวดที่4 ที่ผ่านมานะครับ
ตามที่แล้วนี่ตามที่ที่สี่งวดห้างวดมาแล้วก็
ครับ
บ่พลาดจักงวดแล้วล่ะ
คันลักษณะแบบนี้นี่
อ่า
ให้แต่ว่าเริ่มมักปุ๊บนี่เป็นโตมักเลย
โอ้มักปึ๊บก็นำเลยตัวเดียวเลยบ่ไปซื้อตัวอื่นทั้งสิ้น
อืมเม็ดเดียวโคโลนี่ติพ่อ
เม็ดเดียวโคโลแล้ว
เอ้าแล้วแล้วผีหลานน่ะเพิ่นสิมาอีกยามใดครับ เพิ่นมาบอกไป
มา จักกว่าจังบ่บ่แน่ล่ะเออเจอก็สิมาร่วมกันล่ะก็ว่าเขาเอางัวมาให้ก็เลยตีสี่ห้าไปเลย
อืม มื้อนี้ก็มื้อเราถ่ายทำก็พระโคก็กินอันนี้ผมได้มื้อนี้
จังว่าล่ะ
มื้อแหกนาเด้ครับมื้อนี้ข้าวดินน้ำซุ่มเด้ปีนี้ แม่นสิพอดีกันบ่
เลยก็ถามเสี่ยวอยู่ผมบ่ทันบอกเพิ่นก็บ่บอกว่าจิตลอยหนีไปหาอยู่ทุ่งอยู่ท่าพุ่น
ลอยไปทางใดนี่พี่น้อง FC เพิ่นพิมพ์ให้ผมวุ่นๆอยู่นี่ ตามพ่อสมพงษ์ให้หน่อยยามใดจะได้เพิ่นว่านี่
ก็ยัง โทรยังบอกอยู่ในโทรศัพท์แล้วเด้มื้อเช้าว่าสิลอยหนีออกไปอยู่ทุ่งอยู่ท่าพุ่นเด้
ลอยจังได บ่รู้ตนผมติพ่อผมพี่น้องเพิ่นมานำรถนี่แอนแอนตัน20,000 30,000คนนี่
มีเกียรติกันกันนะดิ
หน้าโดดมาเลยนี่ผมนำมาหาพ่อนี่โอ้อย่าถิ่มหลานเด้อพ่อเอ้ย
เช้าไปธุระอยู่เฮ็ดธุระมาแล้วก็เลยไป
ครับจะได้ก็เป็นแนวทางเนาะพอถึงว่าตัวเลขเพิ่นสิให้บ่ให้สิเข้าบ่เข้าจะได้ก็เป็นแนวทาง
เบิ่งเบิ่งหลาน ก็เป็นแนวทางจั่งซั้นล่ะ
แต่โดยส่วนตัวของพ่อนี่มีความมั่นใจบ่ครับสำหรับแนวทางหางวดนี้
มั่นใจ
เพิ่นสิอีกประมาณจักงวดเอ้าตามที่พ่อเพิ่นเว้า
ว่าสิบห้างวดว่า
ได้อีก 10นี่นี่เป็นงวดที่ห้าบ่ครับ
อืม งวดที่หก
งวดที่หกเหลือ
งวดนี้งวดที่หก
งวดที่หก
เหลืออยู่เก้างวด
อืม
เหลืออยู่เก้า
อ้าวพี่น้องเฮาก็สิมีกระสุนหลายเติบติ
ว่างวดนี้สิว่าสิตั้งศาลพระภูมิให้
อืม
ถ้าเกิดว่าอยู่ดีมีแฮงงวดนี้
อืม
เอ้าพอถ้าเกิดว่าพี่น้อง FC เพิ่นถามนะครับถามแทนพี่น้อง FC นะครับสำหรับ4 5ของพ่อนี่ส่วนมากนี่สิอยู่เทิงอยู่ลุ่มเอาถามพี่น้อง FC เพิ่นถามมาเพิ่นพิมพ์มาถามนี่บนหรือล่างพ่อเพิ่นว่าสิ
มันเอาแน่นอนบอกบ่ได้ดอกข้อนี้เราต้องกลับเอา
อ๋อ ไก่ทั้งไตเลยครับพี่น้องไก่ทั้งเทิงพร้อมกัน
แต่บางหั้นก็
อาดหลาดสายเงา
แล้วแต่สิพิจารณาเอาสิล่างสิบนเราก็ต้องกลับไว้อยู่แล้ว ต้องคูณไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
โอเคก็บ่มั่นใจว่าสิไปโดดๆคักปานนั้น
ก็คุณคูณไปแน่เนาะ
ก็คุ้นๆไว้แน่เท่านั้นล่ะ
หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลถ้ามันมีใบสองใบสามก็หยิบเอา เพื่อเป็นแนวทาง
ว่างหั้น ว่างหั้นก็รู้ว่ามันโดดคักอยู่
ครับ
มั่นใจว่าเต็มร้อยพู้นแหล้วว่าหั้น
งวดสิบเจ็ดน่ะ
เออ
เออพี่น้องถือเกือบครึ่งประเทศเลยครับสิบเจ็ดน้ำพร
งวดนี้
งวดนี้ โอ้ยงวดนี้ว่าสิหนีออกไปตรงว่าสิบ่บอกดอก
มาสิหนี้ไปอยู่ทง
หนี้ไปท่วงกับสิบ่นำคือเก่าบ่พ่อ
นี่ไปทบกันน้ำคือเก่านั่นแหล้ว
อันนี้ไปทงกับพี่น้ำไปทงเหรอครับ
โอ้ยอย่าถิ่มหลานเด้อเพอพี่น้อง FC เนี่ยเพิ่นนำให้
มัน
สี่หาตัวเดียว
มันจั่งใดออก
ตั้งตั้งให้ให้ให้เด็กน้อยผีเด็กน้อยนั่นบ่
แม่น
ตั้งให้ทีเล็กน้อย
ตั้งมื้อใดล่ะครับ คิดว่า
บ่ทันรู้เลขออกงวดนี้ก่อน
รอรองวดนี้ก่อนเพราะว่า
รองวดนี้
อ่ะพี่น้อง FC จะได้กับเป็นแนวทางเด้อพอสมพงษ์เพิ่นว่าถ้าเกิดอยู่ดีมีแห้งเม็ดเดียวหางเดียวโคโล
เม็ดเดียวเท่านั้นล่ะ
ตัวใดก็พออีกเที่ยหนึงมึงคาพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นจับจดบ่ทัน
สี่ห้า
สีหา
มันบอกหลายตัวเด้อเลข
มีคนถือรางวัลที่หนึ่งคนเดียว
มันบ่ออกหลายตัวเด้อแล้ววะ
อ่า
เดียวเลย ตัวเดียวนี่แหละ
เท่านั้นล่ะไว้ว่านี่ไปออกหลายตัวเนาะเลขเก้าสิบเก้าตัวมันออกเลขร้อยตัวก็ออกตัวเดียว
เอา
มัน
กลับหาซีไว้นำเนาะพ่อเนาะ
เขียน เขียนเขียน
แล้วแล้วแต่หม้องหั้น
กลับบ่
เดี๋ยวแต่
แล้วแต่ความพึงพอใจของ
สิกินกลับบ่กินกลับเด้
โอ
เราเราบอก
อ่า
้
สี่หาเขียน
เอา
เขียนไปโลดสี่หาหาสี่เขียนไปอีกตัวหนึง
แล้วแต่ความพึงพอใจเด้อค่ะหา
อืม
กับตัวเดียวนั่นแหละเขากลับให้พร้อม
ซี
มันผู้เล่นเป็นก็กลับพร้อมล่ะ
บนล่างพร้อมนี่
อืม
ดีแต่ตัวเราบอกตัวเดียวนั่นมันบ่ได้ลงทุนหลายตัวได้ล่ะถือก็ถือผิดก็ผิดตัว
เม็ดเดียวหางเดียว
เท่านั้นแหละ
เออเม็ดเดียวหางเดียวไปกลับเอาเดี๋ยวถามแล้ว
อืม
สี่ห้า
เริ่มตั้งศาลเอาสี่หาตัวเดียวเดี๋ยวให้พ่อถือให้เบิ่งเล็กน้อยนะ
เอาออกนี่ก็ยังตก
พ่อค่ะ
เอา
อ่า นี่นะคะ
เนี่ยเอาพี่น้องเบิ่งเอาบัน
แคนแคน
เดี๋ยว
บ่ต้องหลาย
เดี๋ยวมันขอจะเล่นนะ
สี่ห้าเม็ดเดียว
หางเดียวโคโล
ผีเด็กน้อยเข้าฝันบอกพ่อสมพงษ์
อ่ะ
สี่ห้าตัวเดียวโดดโดดแล้วว่า
มันบอกหลายตัวดอกเลข
ฮะ
มันบอกหลายตัว
มัน มันบอกหลายตัวแล้วว่ะ
มันออกหลายตัวมันออกสี่ห้าตัวเดียวเนี่ยเนาะ
งวดนี้เท่าไหร่ก็พอ
ฮะ
สองพันคูณสองพัน
บ่ปานนั้นดอกจงไว้แต่ซื้อขนมให้หลาน
ยังว่าเราเอาตัวละพันเราอะ
เอา พันคูณพัน
เอาตอน
จงไว้ซื้อขนมให้
กับพอ
งวดนี้เราไว้หุ่นน้ำไหลเราเอาไว้แล้วเรามีกระสุนแล้ว
หลานนำเนาะพ่อเนาะ
บ่หุ่นบ่หุ่นเราว่าเรามีกระสุนแล้วไม่หุ่น
บ่ให้ผมพูดน้ำเต็มกันเนี่ย
อ๋อเรามีกระสุนแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยเอาไปเอามันเถอะ
เอาไปเอามันเราอ่ะ
เป็นจะได้พองวดนี้โอ้ยอัดยิ่งเม็ดบอกไงเลยดิ
บัดนี้ก็สิแต่กี้มันค่อยยอมกระสุนอยู่เดี๋ยวนี้มันมีกระสุนแล้วก็รั่วเลยเลย
ปัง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 เลย
เออ